นี่จะเป็นคลิปสั้นๆนะ คลิปสั้นๆนะว่าผมเปิดได้ชิออนแล้วนะตอนเนี้ยผมเลยทำคลิปสั้นอย่างนี้แม่งเลย แต่ผมจะได้ไหมมิลิมอ่ะทุกคนเดี๋ยวก็รู้ ทำคลิปสั้นอย่างนี้แหละสิ่งที่ผมต้องการนะน้องๆ โอเคเฮียกูขายหน้าต่อหน้าผู้ชมแล้ว ผมได้ชิออนมาแล้ว ผมทำคลิปสั้นนะผมไม่อยากทำคลิปยาวสักหน่อยวันนี้ มาเลยหลุดไหม กิ่งไม้กู กิ่งไม้พระเจ้าสามเหา วันนี้จะเป็นคลิปสั้นให้ดูเลยว่าผมไม่เสียไปกี่เพชร ไม่หลุดเลนเลย ไม่หลุดกลางตู้เลย โอ้ no จบข่าว ว่ามิลิมแม่งการันตีแล้วเหรอทุกคน มิลิมแม่งการันตีแน่เลย จบแล้วแหละกูอะ นายฟอร์ม เฮ้ย กระพริบตา แปลงร่างขั้นสอง ท้องฟ้ามืดไม่โดนต่อยกูว่ามีสิทธิ์ รู้สึกตอนที่มิโลดัสร่างนั้นมานะร่างเทพอะอันนั้นมารู้สึกจะเป็นตอน มันจะมีฉากหนึ่งมั้งตอนที่สุ่มอะมันจะเป็นมิโลดัสร่างเทพอันนั้นอะ คิดถึงฮะ แม่งเกลืออีกแล้วไอ้ผ่านจริง เฮ้ยเมลดี้ อย่าทำอย่างนี้ไม่เอา วันนี้อุตส่าห์ทำคลิปสั้นแท้ๆแต่แม่งจะกลายเป็นคลิปยาวเพราะหัวร้อนแล้ว เดี๋ยวกูทำคลิปยาวแม่งเลยแม่งหัวร้อน ผมพูดเล่นแหละยังไงก็คลิปสั้นอยู่ดีอะแค่มาสุ่มให้ดู ผมไม่รู้หรอกว่าใครแม่งปุ่มใครแม่งกด2ครั้งแม่งได้นะโคตรโชคดีอะ ไม่ได้ จบแล้วล่ะ กูจบแล้วล่ะ No, it's scary terrible. โอ้ โอ้ยกูเบื่อ โอ้ โอ้การันตีเลย โอ้ เกมแม่งโหดร้ายกับกูจังวะ โอ้โหไม่โหดร้ายกับกูแล้วไอ้เหี้ยถ้าออกมาตอนนี้กูก็เปิดเอาให้ได้มิลิมไปเลยเหี้ยไม่ได้ปลดล็อกท่าไม่ตายไอ้เหี้ย หรือไม่ได้ก็เอาลิมารุมาดีกว่าวะเหี้ย ดูก่อนถ้าตัวนี้ไม่ได้ลิมารุก็หรือตัวอะไรสักอย่างก็ดูก่อน ขอให้เป็นตัวคอลโบก็พอ ฝนหาดาวตก เจอเข้าไป สองไหมรู้สึกถ้าเป็นอย่างนี้น่าจะสองป่ะ สองแล้วรู้สึก ไอ้เหี้ยอันเดียวอะแถมแม่งตัวแรกเลยเออ ผมไม่ใช่ตัวแรกนี่หว่า ผมไม่รู้หรอกว่าเขานับทางไหน เอ๊ะหรือว่าอันท้ายป่ะ เออไม่อันท้ายแน่เลย จะท้ายทำไมวะ แม่งทำให้กูลุ้นทำไมอ่ะ แม่ง ก่อนที่ผมจะได้ชิออนนะผมได้ มูฮอคกับออสโลมาด้วยนะแม่งอยากไม่อยากได้แท้มึงมาทำไมวะ โอ้ โอ้ได้ซ้ำเหรอเอ้ยได้อยู่ไม่แย่ได้ซ้ำอ่ะ ก็ได้ อัพท่าไม่ตายอ่ะนะ ก็ไม่เลว แต่ครั้งสุดท้ายแล้วอ่ะ <laughs> มันจบแล้วอ่ะ ชีวิตกูอ่ะไอ้ มันเป็นไม่ได้ด้วยอ่ะเว้ย ฟูเคาน์เตอร์ ถึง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  ได้มิลิมป่ะถ้าได้มิลิมกูจะปลดล็อกเอามิลิมมันรู้ได้เลยโอ้โหกูว่ามาว่ะ มัน ไอ้เหี้ยวันนี้ดวงกูยังมาอยู่ขอเถอะ ข่าวแค่มิลิมอ่ะ เหี้ย ไอ้เหี้ยตัวเกือบลังท้ายอันที่9สีทองไม่น่ามามั้ยที่มันจะเปลี่ยนเป็นสีรุ้งอ่ะตอนเนี้ย มาดิ มาดิ มิลิมลูกพ่อมาเถอะ ที่เกียรติยศของมนุษยชาติ ตายละ กูเกลียดมนุษย์ แม่งกูใจเต้นเลยตอนเนี้ย มาดิท่านผู้ชมเชื่อไหมว่ามิลิม เย้ โอ้ยน้ำตากูจะไหล เหลือแม่งพอดีด้วยนะ ไอ้เหี้ย ลิมมันรู้สึกร่างนี้เป็น LR ได้ใช่ไหม ผมเอามิลิมดีกว่าเว้ย เอาก็ได้เอามาปลดท่าไม่ตายเว้ยอยากเอามาปลดท่าไม่ตายมันก็ได้ดีหน่อย ก็ จบคลิปสำหรับวันนี้แล้วนะครับผมมาสุ่มให้ดูนะโอ้โห มันโชคดีว่ะเฮ้ยได้ชิออน2กับ มิลิมอีก2ตัวได้มิลิม1ตัวที่ผมไอ้นี่นะได้มิลิมมันตัวหนึ่งพอดีกับ เป็นการันตีเว้ย ถามว่าดีไหม ฮอตแอนด์ออสโลมึงจะมาทำไมวะกว่าวะที่ผมสงสัยนะเว้ย ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย